เดี๋ยวนะ ตอนนี้ตีสี่เฮ้ย แอดมินมีอันนี้นี่น่ะมี <laughs> มีอันนี้นี่ มีอัปเดต Taco ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผม ผมตื่นตีสามทุกคนผมเผลอหลับไปเที่ยงคืน ตื่นทีสามครึ่งแล้วเพิ่งคิดได้เออ มีอัปเดต Taco อ่ะมาดูซิว่าได้ของฟรีไหมอ่ะนั่นเนี่ยมามาแล้ว <laughs> เฮ้ยมาทันได้ไงเนี่ย โอ้โอ้ดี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 เอาอะไรมาแจกไหมเอาช้างอันนี้ไหมเอาช้างอันนี้มาแจกไหม ขอไม่เยอะขอไม่เยอะเนี่ยเอาเอาช้าง โอ จี มา <laughs> หวังอะไรขนาดนั้นไม่มีทางแต่ว่า Taco มีอะไรอะทุกคนไม่รู้เลยครับอ่ะให้ Taco มาครับอ๋อ แซมมี่ Taco ครับนี่คือน้องแซมมี่นะครับที่หิว Taco มากๆ แต่ว่าต้องเฮ้ย lucky block มาครับ What is this <laughs> lucky block Taco ครับว้าวโอ้ดีจังเลยนะเออตื่นมาตอนนี้ตื่นมาปุ๊บก็ได้ตัวฟรีเล่นเออ บ้านเรายังไม่เป็นสีทองนะทุกคนนะเดี๋ยวรอก่อน รอผมทำสีทองให้ได้ก่อนอ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมกัดผมนะอย่ากัดเราได้ไงได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อว้าวติดแมงมุมเย้ เอาติดแมงมุมอีกคนนึงได้ไหม lucky block เฮ้ยเออไปครับ ติดก่อนได้ไหม ไม่ติดครับเฮ้ยเฮ้ยมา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 นี่นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันพังอ่ะเดี๋ยวจะกลับมานะอ่ะฮะเอาแมงมุมก็นึกว่าจะมากัด Taco เราอุ้ยได้ Taco ฟรีสองตัวเออมาทันนะทุกคนยังไม่สายนะครับแค่สายไปสี่นาทีน่าจะขาด lucky <gasps> โอ้ตกใจหมดทุกคนเล่น Taco อะไรนะปิดแป๊บหนึ่ง <laughs> ทุกคนตอนแรกเห็นเป็นสตรอเบอรี่คือสตรอเบอรี่ <laughs> โอ ซี มันเป็นไปไม่ได้ทุกคน โอ ซี จะมาเนี่ย อ่ะผมเปิดเสียงแล้วกันแต่ว่าทุกคนคงจะไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บนะครับเจ้าตัวพวกกาแล็กซี่ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่า ผมเนี่ยจะทำเจ้า index นะครับเอออันนี้นะครับกาแล็กซี่ด้วยโอ้มีติด fusion lucky อันนี้ไม่ได้ใช้นะทุกคนนะเรามีหมดแล้วอะคือเจ้า fusion lucky เนี่ย เรามีไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับตาแดงเนี่ยเรียบร้อยนะตัวหายากสุดนะครับก็ไม่จำเป็นต้องหาตัวอื่นนะเอออันนี้ก็เก็บมาครับเก็บมาเก็บไม้หมดอะเก็บไม้หมดอะถ้าไม่ถ้าไม่ติดอะไรผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะทุกคนโอ้เอาก็ได้อ่ะเอาเปลี่ยนใจละ โอ้โหติด Taco ด้วยโอเคเราก็ชั้นแรกเนี่ยก็เต็มไปด้วย Taco นะเดี๋ยวชั้นสองเนี่ยผมจะผมผมเก็บไปเจ้าพวกพวกนี้มาเพื่อเก็บเป็นอ่าบ้านอนาคตอาจจะทำบ้านกาแล็กซี่ก็ได้นะครับแต่ยากที่สุดในเกมเลยนะทุกคนนะอันนี้ <laughs> ไม่การันตีเลยแล้วกันนะทำเล่นๆก่อนเก็บเล่นๆก่อนนะครับทุกคน <laughs> เผื่อมีโอกาสทำ <laughs> บ้านทองยังทำไม่ได้เลยคือเขาบอกว่าถ้าอยากจะหาบ้านทองเนี่ยผมจะต้องมีเจ้าตัวทองเนี่ยเอ่อที่แตกต่างกันเนี่ยเอ่อเก้าสิบเก้าตัวนี่ทุกคนนะครับผมมีอยู่สี่สิบเก้าตัวได้แค่ครึ่งหนึ่งอยู่เลยอ่ะโอ้โห อีกนานแน่นอนเลยเนี่ยช้างช้างทองเนี่ยผมมีหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเช็คมีแล้วก็ไม่ต้องเอาเนาะเออ lucky block อ๋อ <laughs> Lucky Block Taco โอ้มาครับเอ่อ ผมเอาเลยดิเออถ้าสายฟ้าฟาดเขาฟาดโดนผมนี่ผมเอาเอาเอาครับเอาพอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโดนฟาดนะครับ stun ปุ๊บไม่ได้เก็บอีกเดี๋ยวเรียบร้อย หน้ามืดเลยตัวนี้มีเจ้าหมวกมาด้วยโอ้อัปเดตตีสี่วันนี้โอเคตอนนี้ Taco เราได้ทั้งหมดนะครับประมาณสี่ตัวนะครับเนี่ย Roblox can uh, handle my admin about ก็คือ Roblox ไม่สามารถรับมือกับแอดมินฉันได้นี่มัน โอ พี มากครับผม <laughs> มันเวอร์มากเลยนะอ่าอ่าขายขายไม่หมดครับเดี๋ยวจะรับมาเพิ่มต่อแป๊บหนึ่งนะผมอยากรู้ว่ามีคนเล่นกี่กี่คนเนี่ยอันนี้คือถ้าให้ Taco กินเนี่ยจะดวงดีขึ้นนะทุกคนนะแต่ไม่ให้นะเออห่วงหกล้านเออไม่ <laughs> หกแสนหรอไม่ใช่แล้วโอ้ผมได้ <laughs> ผมมาทันคูณครับตอนนี้คูณไปแล้วนะครับคูณหกทุกคนอ่ารีใหม่ปุ๊บสิบล้าน <laughs> สิบล้านคนโอ้โหเวอร์มากครับทุกคนเขาบอกว่าเฮียนี่นี่นี่อะไรล่ะ โอ้ยอะไรอีกเนี่ยเราจะคุยแบบแซมมี่ โย ตัวอะไรนี้ <laughs> เฮ้ยมันแบบโกด้วย เฮ้ยผมต้องการพอดีนี่คือตัวอะไรเนี่ยทุกคนทริปปี้อ๋อช้อปปี้ Taco เขาเสกให้อ๋อ ขอบคุณครับติดโกด้วยนี่ผมโชคดีมากที่ติดโกเพราะว่าผมจะทำภารกิจตรงนี้พอดีเลยอ่ะเนี่ยโกมีเท่าไหร่ละเข้าเข้าบ้านปุ๊บห้าสิบครับเย่เพิ่มแล้ว โอเคโอเคอันนี้ก็เป็นโกนะทุกคนนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่เคยมีเลยเนี่ยไอ้เจ้าสิงโตเนี่ย
Pandaccini bananini.
โอ้โหดูเพลง เอซูมิโซโอโออาอูอีอูอ่ะเพิ่มความไวหน่อยผมซื้ออันนี้ครับนี่คือน่าจะบินได้นะทุกคนนะผมเห็นคนบินได้อยู่มา แย่ นี่บินได้ไหม <laughs> เฮ้ยบินได้จริงทุกคน เฮ้ยผมจะไม่โดน stun แล้วนะแบบนี้อ๋อหวานเจี๊ยบโอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย golden ครับ <laughs> โกเอาหมดครับ อยากได้บ้านทองโอ้ <laughs> ทาโก้แบบโก โอ้ หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยโอ้ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฐานที่ที่ตัวตัวตัวอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะตัวตัวตุ้งอะไรนะอ๋อเจ้าตุงตาแดงมาจากไอ้เจ้าตัวนี้หรออันนี้เพิ่งรู้ครับเจ้าตุงตาแดงครับนี่คือผมมีแล้วนะนี่ครับนี่ตาแดงติดยากมากนะทุกคนนะดวงดีมากๆถึงจะติดนะครับ
Bananita dolfinita.
<laughs> เก้าอี้อ่ะ <laughs> เก้าอี้เบนหลอดเนี่ยนะตัวอะไรเนี่ยติดตาแดงหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้ๆมันตู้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 เฮ้ยตู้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 อะไรเรา ทำให้ตาแดงสิ โอ้ยจะมาตีเราใช่ไหมเนี่ย ยากหน่อยนะเราทุกคนเขาจะตีผมว่าแล้วเชียวจะตีเราไม่ได้ตีหรอก เนี่ยจะตีผมจริงด้วยโหไล่คือถ้าผมไม่ได้อยู่บนพื้นคือผมไม่โดนนะทุกคนนะเราบินได้เราเราเราบินได้ขี้โกงอยู่โอ้ golden เอาหมดครับโอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยว้าวกาแล็กซี่ครับ lucky block มาด้วยทุกคนดูโอ้โห <laughs> ติดอะไรบ้างไม่รู้ทุกคน ว้าวแล้วแซมมี่ spawn breed มาครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออนุญาตให้เขาติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าตุงอ่ะเอาแค่นี้ก็ได้ไหนไปดูฐานคนนี้หน่อยอ่ะแซมมี่มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีโกครับตัวนี้คือผมตอนนี้เน้นเน้นสะสมตัวเลยนะตัวเก่งๆอ่ะมีแล้วนะครับก็สะสมตัวนะครับโอ้ตีเราทำไมเนี่ย
Ballerino Lololo.
มัน <laughs> บัลเลนนี่เรารอครับไอ้ครับเราบินไม่ได้ใช่ไหมเวลาถืออันนี้ลักกี้เอ้ยลักกี้คูณหกเราเหลือหนึ่งนาทีแล้วหมดแล้วครับโอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเจ้าปูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนเฮ้ยโอ้ยกำลังซื้อของปูมาเต้นโอ้โอ้โอ้ฉันบอกว่าคุณเนี่ยจะ enjoy นะฮะออโซฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ rebirth สิบห้าก็มาเมื่อกี้เห็นแวบๆเอ้ยอย่าบอกนะผมเก็บได้เจ็ดสิบหกทีครับทุกคน rebirth สิบห้าจะมาในอัปเดตนี้ครับอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้แต่เห็นแวบๆใช่เลย <laughs> rebirth มาชัวร์ครับทุกคนได้เวลาหาตัวผมว่าจะหาตัวที่เก่งกว่าเจ้าตัวเกลือที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับอันนี้คือเอ่ออันดับอันดับสองแล้วกันนะรออ่าอันอันที่หนึ่งก็คือมังกรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะมังกรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมืดๆยังไม่จบครับยังมีอีกเยอะเลยครับต่อจากนี้นั่นไงมาแล้วครับ <laughs> อันนี้แหละที่ผมรอทุกสถานะมามาบุ้มบุ้มหน่อยแซมมี่เออระเบิดโลกมาโย Taco โอ้ Taco ติดเยอะเลยทุกคนนี่อันนี้ติดกาแล็กซี่อันนี้ต้องรอเลยครับทุกคนโอเคพื้นที่พอเนาะแป๊บนึงดูแป๊บนึงนะโอเคพื้นที่ยังมีอีกเยอะครับรอรอรออันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตลอยครับอืมเอาแค่นี้ครับโอเคอ่าฉันจะฟิตอ่า it for อะไรอ่ะอ่านไม่ทันทำไมข้อความเขาไวจังเลยทุกคนอืมอย่างที่บอกนะครับว่าสวนเราเนี่ยสุดเทพเลยนะทุกคนนะตอนนี้คือ Brainrot เนี่ยไม่เก็บเลยนะทุกคนนะเก็บแค่ secret เท่านั้นเผลอๆ secret ก็ขายด้วย <laughs> เนี่ย secret เต็มบ้านเลยอืมก็เรียกได้ว่าสุดยอดนะเออเราก็ดวงดีอันนี้ไม่เก็บแล้วกันนะทุกคนนะเออสามแสนเองโอ้กาแล็กซี่ตัวนี้เก็บครับเอามาสะสมโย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยโอ้ ต่อเนื่องเลยครับดูโอ้โหอ่าสวยแล้วไงทุกคนรีบไปขายของด่วน <laughs> เต็มไปหมดเต็มไปหมดอ่ะขายก่อนขายก่อนมาอีกแล้วโอ้โหสงสงครามโลกผู้เรียกได้ว่าเพิ่งตื่นแล้วก็โอ้โหเพิ่งแบบ energy หมดไปเมื่อกี้คิดว่าหมดแล้วมาต่อเนื่องสงครามต่อมาเก็บต่อ <laughs> จะบ้าอะไรขนาดนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาเล่นกิจกรรมกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ support เกมนี้ฉันรักพวกคุณมากเลยนะครับผมเอาช้างมาเดี๋ยวนี้ช้างโอซี <laughs> เอาราให้คูณสองไปเพิ่มว้าวขอบคุณครับฉันหมายถึงว่าคูณสี่อ่ะอ๋อขอบคุณครับดีมากเลยจะมาไหมเนาะ มังกร ถ้ามามังกรตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า ติดสถานะนะครับยับเยินเลยนะทุกคนนะ มังกรจะมาไหมนะ อืมหรือว่าช้าง โอ ซี มาไหมมาไหมยังหวังอยู่นะยังหวังอยู่ <laughs> ยังหวังเล็กๆนะครับเอาเอาล่ะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์ตอน สาม พี เอ็ม นะครับบ๊ายบายโอ้จบแล้วครับทุกคน อัปเดตไม่ใหญ่มากแต่ได้ Taco เพียบเลยนะทุกคนนะ Taco นี่ไม่รู้มีโอกาสได้ตัวนอกจาก secret ไหมแต่ว่าขอเปรียบเป็น secret อันนี้ secret หมดเลยเนี่ยทุกคนดู <laughs> ทางบ้าน เออ เนี่ยโอ้โห secret ทางบ้านครับขาดสองที่อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมตอนตีสี่นะครับ ทุกคนคงเห็นคลิปนี้ตอนหกโมงเช้าครับผมอ่ะหวังว่าจะตัดทันนะโอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับถ้าไม่มีอะไรแล้วนะ see you ครับ
Job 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 sahur.
นะฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย จอบจอบจอบซาหัวเขาเป็น secret ระดับไหนอะทุกคนโอ้ ระดับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยจอบจอบจอบซาหัวเลยวิ่งก็ไวด้วยนะติดอะไรเนี่ยโอ้ไม่ <laughs> โอ้ไม่ขิงเท่าไหร่เลยอะระหว่างนี้
Job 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 sahur.
เหลือยี่สิบนาทีนะครับลัคกี้เรามีเนี่ยผมก็จะเก็บตัวที่ผมขาดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเออเก็บไม่ครบนะครับ โอ้ผมเผลอเปิดตัวหนึ่งทุกคนขอโทษ เออ ได้อะไรมาเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เห็นตัวใหม่เพียบเลยโอ้โห กดได้มาตัวหนึ่งครับขอโทษขอโทษผมกดผิดอ่ะโอเคโอเคเปิดตัวเดียวครับเดี๋ยวไปเปิดกันในคลิปหน้านะครับทุกคนไปละของจริงแหละเผลอเปิดผิดไปตัวหนึ่ง